สบายดีสบายดีเด้อไปตลาดก็มาแวะตาเมกซื้อข้าวหลาม มาสู่ตาเมกกิน ใส่แต่ออโต้นะมากินด้วยกันเนี่ย ซื้อข้าวหลาม ตลาด ได้พักรวมมิตร จะมาพัด พัดพัด กินข้าวเจ้า เนี่ยก็ เออเนี่ยเศร้าหาพันได้เนี่ยสี่สิบห้าบาทนะ อันนี้ก็สิบพันเก้าบาท น้องไม่บี้ให้ อืม แซ่บปะลูก เฮ้ยบอกละใช้ออโต้นะออโต้มากินข้าวหลามเนี่ยออโต้ เอาออโต้มาเนี่ย ซื้อข้าวหลามเนี่ยก็เศร้าพันกีบ เขาปาดเป็นท่อนนะ เศร้าพันกีบก็สี่สิบบาท ไปเมาเนื้ออีกแล้วไม่เมานะ เมาเนื้ออีกแล้วกินเนื้ออีกแล้ว ทั้งเนื้อเอ็นทั้งเนื้อก้อน พอดี สามแสนห้า สามแสนห้า เบิ่งสามแสนห้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเลยเนาะ ลงจะห้าร้อยกว่าบาท ซื้อก้อนเลือดจะให้อันอ้นน้อยพัดมีจังหน่อยเนี่ย สิบพันกีบ ให้เพิ่นพัดมีสู่กิน มักแตงอันนี้แตงขี้ไก่แตงน้อยๆนะ กินกับผล นี่ก็เศร้าบาทสิบพันกีบ นี่ก็ถั่วงอก สิบบาทห้าพันกีบ <laughs> กินแม่มอนมายิกมายิก กล้วยสาบ เศร้าบาทสิบพันกีบ กินลูกกิน โอ้ยจะมากินแนวนะ ขี่รถมาไปเห็นเขาหาบคายบังคลาม นำทางเลยจอดซื้อ แต่เก่าจะขายในตลาด บัดนี้บ่เห็นในตลาดแรงนะ แต่เก่าเขาขายตลาดแรงตลาดเช้า เดี๋ยวนี้คือจะเป็นหาบเลาะขายนะ เอา จะแข่งแดดกว่า นั่งตากแดดในบ่อนะ ยายมานะ เบิ้งแม่บิ๊กก่อนหน่อยๆให้ ก่อนใหญ่ขึ้นยากอ้าวกินแบบนี้เด้อกินไปค้ำเด้อ เวลาจับใส่ปากเด้อ เอ้ยลูกข่อยมักกินข้าวหลาม มักข้าวหลามมาลูกบ่ กินนี่ไม่เห็ดเป็นคำให้ เขาไปใช้น่ะ มามานั่งกินนี่ กินน้ำบ่ หืม ของเธออยากกินน้ำ หวานมันแซ่บแซ่บพลามไง เขาใส่กะทิมัน ใส่หัวกะทิ อยู่เพื่อนกับพระจักแนวอยู่ไม่มอยกันเลย เอากระดาษกันหน้าไป ปลินตะเมฆเพราะว่าทางมาอยู่แล้ว ทางมามันก็เลยแบะมาเฮือนน้องตะเมฆเลยไปสั่นซะ ตลาดแรงมันก็ไกลเติบเนาะ ก็เลยแวะร้านก่อน ชื่อนั่นชื่อนี่มาให้ร้านกิน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แดดแดด แดดก็ดีคือกันตากหัวใจไว้อยู่หลังคา แต่ก็ห่มถึงหรือว่าจักแบบ โทรบอกขนาดกู ไปใส่แดดอ่ะ บังคลามคุ้มหกไม่ได้เจ้าเดียวเนี่ยเห็ดบังคลามนะเจโน่เนี่ย แซ่บแล้วเห็ดนะ น้ำเขาเก่าอยู่นะเมื่อเขาใหม่ แล้วบ่ใส่เตยเนาะ มาเขาใส่น้ำเตยนะมันจังหอม เขา เขาใหม่ก็เดือนสิบเอ็ดพอแล้วได้กิน <laughs> เดือนสิบเอ็ดเดือนหน้ากินข้าวใหม่ได้เดือนหน้า เมื่อวานนี่เมื่อ เมื่อกำลังเห็นสิฮอดทางแหวลงเฮือนพอดีรถวัยรุ่นน่ะมันมันตำกับแม่หมอนเมื่อวานใครจะว่าบ่เป็นหยัง ตำพอดีมันตำเอากระจกรถนั่นเดออกนะ รถเพิ่นบ่มีตา ขี่มาจิ้วจิ้วจิ้วเดี๋ยวมันจะถามทางเพิ่นจะขี่มาพี่ รีบไปตามเพราะรถเขาพอดีล้ม ใครจะมันบ่เป็นหยังนี่มันเจ็บอันนี้เด้ดำซ้ำๆนี่เด้ เจ็บแขนนี่แหละเนี่ย เจ็บเจ็บนี้เด้ซ้ำๆเนี่ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เด็กน้อย ใครจะบอกว่าเป็นหยังกะยาก็เลยบ่เอาเรื่องเอาความกับเขาว่าซั่นซะ รถเฮาก็บ่ได้เพนะ ถ้าแม่นว่ารถเพอยู่สิเอารถเพิ่นเมียนอยู่ดอกเมื่อวานเนี่ย แต่ก็เว้ากันบัดนี้ วัยรุ่น แล้วถึงค่ะ คนในบ้าน ใกล้เคียงกันนั่นแหละ เฮาบ่มีเงินให้เจ้าแล้วป้าเอ้ยว่ะ เงินเฮาบ่มีติดโตเป็นใดป้าเป็นใดเจ็บบ่เจ็บแฮงบ่อืมอืมมันก็มาถามอยู่ จักเด็กก็จะหายกับความอีตนก็จักจำได้แม่มอนก็ได้ อยากหายแน่พระอีตนมันบ่มีหยังแน่หั่นนะ ก็เลยบ่อยากเว้าหยังใส่มันมีแต่บอกมันว่ารถบ่มีตาอย่าสุขี คอยไปคอยมา รถบ่มีตาแบบขี่ไว้ตัวเมาบ่หรือตัวเป็นหยังนี่บ่เฮาบ่ได้เมามันว่า ขาดเนาะเราถึง จักได้สิเว้ามันก็เลยบ่เอาเรื่องเอาความกับยามัน รถเฮาบ่ได้เพรถบ่ได้เพเพหยังนะรถธรรมดา นี่แต่ตัวเองแหละเจ็บนี่แหละ เจ็บแขนนี่แหละ จับขอแขนนี่แหละ แข้งก็จักจะใช้บ่เจ็บหน้าแข้งเหรอ ตำหนักนี่ดิ หน้าแข้งมันก็ซ้ำนะ ตำจากกำหนดหั่นแหละ อย่ามันพระเจ้าให้พรเนาะบ่ได้เป็นหยังคือว่าดี แต่เมฆคือสิอิ่มแต่เมฆก็ได้ บ่มาแล้ว พูดว่าแดดโอ้ยแดดอะไรมื้อนี้ แดดซะมื้อแรงยังตกแดดพ้นได้แดดแบบนี้นะ มื้อแรงตกลงมื้อแรงนะ
ไปแล้วหลานเจ้าน่ะไปวนอยู่พุ่น
ไปเลย คือจะอิ่มละไปละ
อืม ไปแล้ว
กินหลายเติบ ทำอิ่มเลยละ
เฮ็ดเป็นคำเป็นคำไหมมา
อย่าเป็นคำเหมือนจุ๊บกินเอง
ไปถามหานมเลยแม่
เท่าเลยหรือเปล่า
เศร้าเลย
เออดีละเท่าซะ
เมื่อคืนนี่บไดีนอนก็พอเลย
ใหญ่ละ
ผู้พี่น้องก็เออนัดเพิ่นพุ่นเออนัดมาส่งมาส่งแล้วก็ไปอีกเออนัดมาส่งแล้วก็ไปอีก
โอ้ โอ้
ก็เลยให้นอนพุ่นเลยซะ
มื้อแรงมันสิบ่ไปอีกบ่นี่
จักน้ำมันละ ให้ สักตายอยากไปฮะ
ถ้าเอื้อยมันมาหามันก็บ่ไป บ่ได้ได้แบบนี้มันสิลืมแล้ว
ไปมันปีนไปกระยามันก็ไปเพื่อนไก่เจ้าก็ได้
ไป เดี๋ยวมันลืมมันสินอนพุ่นเลยแม่ยังมันสิติดเลยนะแม่ยังมันใหญ่ก็สิอยู่มันเลยแหละหน่อยซะ
กระยามันกว่าใกล้ๆอันนี้แม่ป้าตัวจะห่วงหลานป้านั่น
ใกล้ๆยานะ มันไปไปนอนมันยามันเคย
กระยาหัวมันนะ เอาคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะโอเคแล้วนี่
จะมาซื้อลายเถอะสินะโอ้ย
จะลาเด้อ เคยซื้อเนื้อเอ็นมาเห็ดแห้งมาเนี่ยมักกิน
อืม
มักกินต่างแห้งนะปิ้งแซ่บๆ